สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำของว่างกินเล่นอิ่มจริงนะคะ กินแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะทุกคน กินแบบนี้ก็คือไม่อ้วนนะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์มากมายนะคะ จากผักแล้วก็เต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ มันเป็นส่วนผสมที่เหลือจากคลิปก่อนนะคะ คลิปแพนเค้ก เอ่อ เต้าหู้ซูกินี่นะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูส่วนผสมได้อีกทีที่คลิปนั้นนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ นำเต้าหู้แข็งมาหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกเป็นบางส่วนนะคะ เพราะว่าในเต้าหู้เขาก็จะมีน้ำปนมาด้วยเนาะ ใช้วัตถุหนักๆทับไว้นะคะ พักไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราก็มาเตรียมซูกินี่หรือว่าบวบซูกินี่นี่นะคะ สองลูก ล้างให้สะอาด ใส่เกลือชมพูหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ค่ะ อันนี้คือเต้าหู้ที่เราบีบน้ำออกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาบี้ให้เขาเป็นละเอียดนะคะ โดยนำใส่ถุงผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยำขยำขยำให้เขาเป็นเนื้อละเอียดดีเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และอันนี้ก็คือซูกินี่ที่ผสมน้ำที่ผสมเกลือเนาะ น้ำเขาก็จะออกมานะคะ บีบให้แห้งสนิทดีเลยนะคะ บีบแล้วก็นำมาผสมกับเต้าหู้ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน และเราก็จะทำการปรุงรสนะคะ โดยการปรุงรสก็จะมีเกลือกระเทียมพริกไทยหรือว่าซอสปรุงรสอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ สำหรับเราเราก็จะใส่พริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าส่วนผสมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีแป้งมันฝรั่งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งมันฝรั่งสองช้อนโต๊ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเพราะว่าเขาจะได้เหนียวแล้วก็เนื้อเขาจะได้ติดกันดีนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้เป็นออปชันเสริมนะคะทุกคน เป็นสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ สาหร่าย เอ่อ เขาเรียกว่าสาหร่ายโนริสาหร่ายเนาะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ผสมลงไปค่ะ ใครมีเห็ดหอมก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ การใส่สาหร่ายมันก็จะได้รสชาติแบบว่าคล้ายๆอาหารทะเลนะคะทุกคน และเราก็จะมาเตรียมแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ หรือว่า rice paper นะคะ หั่นเป็นสี่ส่วนค่ะ จานนั้นเราจะทาน้ำมันก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ติด หลังจากนั้นเราก็จะนำแผ่นปอเปี๊ยะหรือว่า rice paper นี่นะคะ ไปชุบน้ำให้นิ่มดีเลยนะคะ แล้วก็มาวางไว้ที่จานที่เราทาน้ำมันไว้เรียบร้อย แล้วก็ห่อค่ะ ทำการห่อนะคะ ตักไส้ที่เราผสมไว้แล้วนะคะทุกคน มาห่อกับแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ห่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นคำๆเนาะ มันก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าขนมจีบอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น ขนมจีบ ฮะเก๋า ซาลาเปาแบบนั้นนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนั้น อันนี้เราลองใช้ถ้วยเป็นพิมพ์ดูนะคะ เผื่อว่ามันจะห่อง่าย แต่จริงๆมันก็ห่อไม่ยากนะคะทุกคน แต่ว่าอยากได้ขนาดที่เท่ากันประมาณนั้นเนาะ เผื่อมันจะดูเป็นมืออาชีพบ้าง <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบวิธีการง่ายๆนะคะ แป้งเราก็ไม่ต้องผสมเอง เราใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะเนาะ มาแช่น้ำแล้วก็ห่อ แล้วเราก็จะทำการนึ่งนะคะ วันนี้เราทำทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ ไส้ที่เหลือก็เยอะมากเลยนะคะทุกคน มันเป็นการ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทานเฉพาะเต้าหู้กับซูกินี่ก็นำไปปั้นนะคะ แล้วก็ทอดแบบแพนเค้กก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เรานึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้เราทานเป็นอาหารมื้อค่ำค่ะทุกคน อิ่มอร่อยแล้วก็แบบเบาสบายท้องมากค่ะ สำหรับอาหารจานนี้ก็เป็นเมนู แพลนต์เบส นะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เพื่อนๆจะทานเป็นอาหารว่าง อาหารกลางวันก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆ สำหรับน้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็นพริกตำนะคะ ใส่กับซอสปรุงรสนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบง่ายๆค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำอาหารเมนูง่ายๆนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีเมนูอาหารต่างๆมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ